สวัสดีนะคะ ปุ้มอรวรรณเย็นพูนสุขค่ะ พากย์เสียงเป็นราชินีอามาย่า ซึ่งเป็นภรรยาของราชาแมกนิฟิโกใน Disney Wish พรมหัศจรรย์ค่ะ ราชินีอามาย่าภรรยาของราชาแมกนิฟิโกผู้ปกครองเกาะโรซาส ความใกล้เคียงของปุ้มกับตัวละครตัวนี้น่าจะเป็นเรื่องของการที่เราเองก็เป็นคนที่มีครอบครัวแล้ว น่าจะเข้าใจความรู้สึกของการที่เป็นเหมือนทีมเบื้องหลังเป็นกองสนับสนุนอยู่ จะต้องทำยังไงถึงจะดูแลครอบครัวเราได้ ให้กำลังใจสามีในการทำงานต่างๆ คอยช่วยเหลือสนับสนุน ตื่นเต้นค่ะ ทุกครั้งที่ได้รับการติดต่อมาว่าให้มาพากย์เสียง โดยเฉพาะอย่างยิ่งได้มาพากย์การ์ตูนดิสนีย์ซึ่งเราเองเนี่ยเป็นแฟนพันธุ์แท้ของดิสนีย์นะคะมาตั้งแต่เด็กๆแล้วเนี่ยมันเป็นความฟินค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อได้ทราบว่าเป็นภาพยนตร์ที่ทำขึ้นเพื่อฉลองครบรอบ หนึ่งร้อย ปีของดิสนีย์ยิ่งทำให้เรารู้สึกประทับใจเพราะว่านี่คือโอกาสพิเศษสุดๆสำหรับเราเลยค่ะ ขอฝากผลงานการพากย์เสียงภาษาไทยของปุ้มในบทราชินีอามาย่าใน Disney Wish พรมหัศจรรย์ด้วยนะคะ มาร่วมร้องเพลงและขอพรกับสตาร์ไปด้วยกัน รับรองนะคะว่าทุกคนจะต้องสมหวังแล้วก็เต็มอิ่มตลอดทั้งเรื่องแน่นอนค่ะ